บาตรีพี่น้องวันนี้พ่อกันนี่เก่าพี่น้องช่องคอมีลูกสาวนาวันนี้กับสีพาพีพาน้องลงไปโปรดแล้พี่น้องเลยทางของการบ้านเฮ้าวันนี้ก็บแมนมุน่งลังของการเนาะวันนี้ขี่มือวันนี้ขี่มุ่งแล้วสำเร็จพี่น้องวันนี้ติดตามร่วกันพี่น้องไปพี่น้องยางวันนี้พาพี่น้องยางลงเลยวันนี้บันนี้ขี่รถลงมาดองมาหนี้ักลง 干而已。 ตอนนี้ก็ลงมาหอดเรียบร้อยพี่น้องเลยองการบ้านน้องซิโน,โนยังอยู่ภายหนึ่งยัางวานกับมุ่งมุงเลยเถิดสองภายอย่างวานประกอบกันทสองภาย,าายรีนอนเบิร์ตนะขนนอนเบิร์ดก็คือสีมุงมุงก็คือสีเหลววานพอแล้วลบส่วนวลอมกันอี้คือสีแล้วสำเร็จเนะ คือสิงห์มึงหลัสมเด็จนะมันอีกจากคนที่น่อยชีลายพี่น้องเพราะว่ามันอีก็เป็นมือวันศิลป์หน่อยแปดคำเนาะขวาวันศิลป์นี้นี่ยพลอยเนี่ยแม่ลายเนาะคนเขาจรไปร่วมเนาะวันศิลป์คือโดยเฉพาคตกลงมาสวยพี่น้องยนี่ยพันพอไปขวานี่พันคนงเนาะท่าม่อนจังหน่อยพี่น้องหลังจากมุ่งไป หลายสิบโมงตเติบพี่น้องเลยตอนนี้ก็เทีย่ยงแหละมีแต่มงมงแล้วพี่น้องยังแต่ลบลบจะเป็นตอนแรกพี่น้องเลยกินข้าวพี่น้ำก่อนก็พักกัลบไปพี่น้องไปเบิ่งอันนมนันมีเมนูกินข้าวสามัคคีอยู่ของการเนาะเมันมีเมนูอะไรเพิ่นงน้ำกันพี่น้องหลังจากซอยแล้วพี่น้องเลยทางทางร้านเคยเป็น,นกระสีล่างงานเปน ตัวนี้สียจ้ำด้วยพี่น้องด้วยตัวนี้จ้ำมีขีมันบี่มันเป็นวชิจ้ำาเหมือนมันต้มากใหญ่บังใหญ่พี่น้องเันขี่มันโอ้มันจะต้อนงไขีมันก็ขี้คือขีปลา้วแหละมันคือขี้ปลาเนาัจากทรงแลรงก็ได้อาเลง่าเนี้จะลงโซนขอกสีฟ้าขอบกขอกนอยปเขเาไปนวดปนเเียหลายายเทียได้ ปาดกเป็นนวดใช่ไใช่พวกมาเป็นนวดอีกอ่ะอ hey, ืโอ้สะเสขากันมาจากอัมรัมโอ้พ่อพ่อพ่อมสิลลนหลังจากใส่เกลือเรียบร้อยพี่น้องเลยบาดนี่ครับได้ไปหาสมมาใส่พี่น้องถือหมอเขาบ้ามานี่ไปรักกินสองคน แดงยันยู่แคมน้องเพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ยบดนง่ายนะพี่น้องเอ้ยนี่ชิลฮางมดแดงฮางมแดงอย่างนี้พวกอะเพิ่งไปเตรียมการไว้เราหางทานทีจริงเลยว่าฮางหมดแดงอยู่บ่อนใด

Nhìn cái này quà Con mắc cua nó màu đèn này. Nhầm hàng ngày bố Phải cái là hàng màu Đi hàng này. Ôi, đây. Hả? Mày nói cái áo nó hôm gần Hàng hàng của vô hình này. ไปสิได้กินเนืลุยปลาลุยดงเนี่พี่น้องเลยปลาปลาก็อยูนย่น้ำมาซอยอยู่โขกแล้วมันปลาอีกเมนูนี้บ่ธรรมดาโอ้ยพลาดพี่น้อง <laughs> โอ<เ>้โหไได้กินเมนูนี้บ่ธรรมดาพี่น้องเลย ลูกพุ๊บลวมภาปไปแล้หางกูได้คือดอืดพี่น้องเลยกคือดใต้เก่าไปเก็ดใต้หลังโอ้ยยิบตกน้องอี้น่อบอันนี้น่ะน่น่เห็นแล้วบอร์โอ้โอ้ทางนี้เทิงบอร์หงนี้เนาะเนอะ hơn ngày mấy mẹ anh bùng lại mà hiện xuống này Ủa, oh, oh. oh. cái thân không có Đại là lại Một okay. phố đại chắc chắn cái hắn là bỏ hắn, hắn là cái nhỏ. Lại cái nhỏ. Lọ hào có chân mười phải đồng ý Chân hút khâu thật, thật lọ quay đại แห่หวานเียบร้อยมันจิตใจบ่นบนิเ็กมากเลยขั้นขั้นไยังเลยขั้นนี้นะเขาเนื้อ,ขอเขานังซีนฟา้าแลแขมนมาจากบรรยากาศบริเดดงามไ,มได้ไป้องเลยแดดใสแจ้ง ตันแรงก็ไม่ได้ลบหลังคาของการบ้านนะต้องเจาไปแต่มุ้งแล้วตันแรงก็แม่นได้ลบรกระแล้วเลยพี่น้องบ้านนะไปพี่น้องมาหาทิศเขาพี่น้ามห้องบาดนี่วันนี้เมนูก็มีอะน,น,น,นะต้มปลาต้มปลานเนเนาะแล้วก็ก้อยปลาเหมือนจับปลาเดินพี่น้องเด้อมาเดินเข้าไปพี่น้อง

เขามาเล้วพี่น้องเฮ้ยเขามาแล้วก่อนใครติ๊บก่อนนั่งก็ได้นั่งก็ได้นั่งเลิกดูนั่งเลิกดูซึ่งมีเดิม ทำฝ่ายตัวไหนลามาถึ่เหลี่ยมกันไปแล้วองใต้คุณวาหลังจากกินขาวเที่ยงแล้วพี่น้องเลยกระสือโตอยักงานห้อตอนนี้แดดเริ่มอ่อนตอนดี้กาพฟกันขึ้รน ตางคนกําลังลงยองเลยพองคอมคือมาจับทางยองมันดีมากเลยนี่ซึ่งว่าทังนี้กําลังเตะขึ้นมาเนาะลอยมาลอยมาปงปงปงลงลุมปงลงลุมปงใส่ียนพุ่งนะก็ลมสิพัดลมแหง้ง อั้มาขึมจจาขึ้นมาข้าขึากนแา้นนี่ข้นางขาขพี่น้นง หลายนาทีพี่น้องเคยบ่านหันหนามาอยู่ทางตะวิตตกบ้านหัวทางนั้นเราหันแล้วๆพี่น้องอยังเจอทางขอบสองขอบนี่ขอบนี่เนาะมาในตลบกลางไปสิแล้วพี่น้อง นนจากสั้นจักหน่อยพี่น้องเลยขับยองบนวิวมุมสูงขอบวันนี้ขึ้นหลังคาเรียบร้อยพี่น้องวันนี้มุมลังค่าของการบ้านเฮาแมนเซ็ตสิน้นเรียบร้อยจบบริบูรณ์พี่น้องเลย ี่ได้พากันมาบ้านยังเพื่อนพะะี่น้องเลยคลิปเท่ามหันนีก็ขอโจลงตัวเพลงสำนีพี่น,น้องพ้อกันในคลิปหนะ้าสำหรับคลิปนี้สบายดีไปไป